สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับรายการเล่นว่านอ่านตำราตอนนี้มาถึงตอนที่ 34 แล้วนะคะ ชื่อตอนคือว่านอินละพัด ในตำราเล่มนี้บรรยายเอาไว้ว่าว่านอินละพัดหัวเหมือนหัวอุตพิด ใครที่อยู่ในวงการต้นไม้ก็คงจะรู้จักแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะแนบรูปของ อุตพิดละกัน ใบเหมือนใบอุตพิด บางพื้นที่นะคะเรียกอุตพิดว่าว่านขี้เพราะว่าเวลาที่เขาออกดอกอ่ะ จะกลิ่นเหม็นเหมือนอุจจาระเลย บางทีเราได้กลิ่น เฮ้ยทำไมเหมือนแบบแถวนี้ไม่เหม็นกลิ่นขี้ขนาดนี้ก็ลองมองๆนะคะมีไม้ 2-3 ชนิด ที่จะเหม็นเหมือนขี้หนึ่งก็คือ กระโถนพระรามอันนี้โอ้โหอยู่ป่าดงดิบที่ต้องเป็นดิบจริงๆซึ่งก็คงยากที่จะพบต้องตั้งใจไปหาจริงๆ สองมีอยู่ทั่วไปตามบ้านตามท้องไร่ไปนาตามชนบทนะคะก็คือว่านอุตพิดสามไอตัวนี้ก็อาจจะพบเจอได้บ่อยคือเห็ดล่างแห อย่างน้อย3ชนิดนี้นะคะที่เรารู้จัก อ๋อไม่นับแกงขี้พะร่วงเนาะ จะมีกลิ่นเหม็นเหมือนอุจจาระหรือเหม็นเหมือนขี้นั่นเองนะคะอ่ะว่านอินละพัดนี่หัวเหมือนอุตพิดใบเหมือนอุตพิดฝนออก ไว้โทษค่ะฝานออกครั้นต้องแดดพราย เหมือนประหลอดก็คือมีพายประหลอดนั่นแหละ ให้กินให้ทาเสกด้วยพระคาถาอิติปิโส ภควาจนถึงภควาติ1 ถึง 7 คาบเนื้อนั้นให้ชาไปฟันแทงทุบตีเท่าใดเท่าใด มิเจ็บหาอันตรายไม่ได้เราจะ พลิกด้วยนิ้วมือคน101หรือ200ถึงมาดแม้น 1,000 ถึง 2,000 คน ปายันติก็ปราศจากหนีไปเองล้มทับกันไป มิสามารถจะสัพยุตต่อเราได้โห ถ้าจะฝนว่านทามือชกมวยถูกบุคคลผู้ใดเจ็บปวดแข้งขาชาขัดขวางยกขึ้นไปไม่ได้เลยแม้น่าจะเอาไปตบกุนทแม่สักที จะทำร้ายเราไม่ได้เลยถ้าจะชนไก่ฝนทาแข้งไก่ แต่จะประจนนั้นเจ็บปวดปีกหาง ลุย ลุย มีหอหีบเนาะ หลุดอยู่สู้ไม่ได้และเมื่อ ทาตัวเราจะเข้าไปในสถานที่ใดๆคนมากน้อยเท่าใดจะทำอันตรายเราไม่ได้เลย แต่เราผลักออกไปก็ล้มทับกันไปแลจะทำอันตรายเราไม่ได้มีกำลังมากนักฝนกินและทาตัวแล้วจะนอนในไฟก็ได้ ลากไม้ก็ได้จะทำสิ่งใดก็สำเร็จทั้งนั้นปัญหามันอยู่ที่ว่าในตำราบรรยายเอาไว้นิดเดียวก็คือ หัวเหมือนหัวอุตพิษใบเหมือนใบอุตพิษแล้วมันต่างกันตรงไหนกับต้นอุตพิษ น่าจะเป็นจุดตายจุดเดียวนะคะคือฝานออกต้องแดดพรายเหมือนประหลอดคือเนื้อข้างในหัวจะต้องเป็นพายประหลอดซึ่งมันก็ ยากเหมือนกันนะเนาะ อ่ะมาดูตำราต่อไปพอมาถึงตำราเล่มที่2ของหลวงประพัฒน์นะคะจากคำว่าว่านอินละพัดมากลายเป็นว่านนิลพัด ไปแล้วต้นและหัวเหมือนอุตพิษคั้นผ่าออกต้องแดดเป็นพายเหมือนประหลอด อันนี้ ก็บรรยายเหมือนกันเนาะ เสกด้วยคาถาเนื้อหนังชาไปทั้งตัว ฟันแทงทุบตีสักเท่าไรก็บรรยายคล้ายๆกัน อ่ะมาดูตำราดูว่านและพระเครื่องพระบรมธาตุอย่างที่บอกนะครับถ้าเราอ่านไม่จบนี้เราจะแนบ คือถ้าเนื้อหาเหมือนกันมากๆบอกตรงๆว่าบางทีเราก็ขี้เกียจอ่านซ้ำไปซ้ำมาคนฟังก็อาจจะขี้เกียจฟังเราจะแนบเป็นภาพให้หลังคลิปนะคะเพื่อที่จะไปกดสต็อปหยุดดูเอาตามใจชอบเลยไปอ่านกันเอาเอง ว่านนิลพัดมีลักษณะ ต้นใบและหัวเหมือนต้นอุตพิษคั้นผ่าออกถูกแดดจะมองเห็นพายเหมือนประหลอด ก็จะเห็นได้ว่าจริงเขาก็ลอกๆกันมาทั้งหมดนะคะ กินชาทาไก่ชนก็ได้มีอภินิหาร มาก เมื่อกินเข้าไปหรือติดตัวไปอยู่คงกระพันชาตรีนอนกองไฟก็ไม่ร้อน ตำราว่านวิเศษศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ชั้น พูดถึงว่านตัวนี้ว่า ว่านนิลพัดใบต้นหัวเหมือนอุตพิษ ถ้าผ่าหัวออกไปข้างในต้องแสงแดดเป็นพายประหลอด ใบกลมไม่มีแฉกเหมือนอุตพิษ อันนี้มาอธิบายเพิ่มเติมคือทุกอันน่ะเขาว่าหัวและใบเหมือนอุตพิษถ้าหัวและใบเหมือนนะก็แปลว่ามันเหมือนน่ะแต่พอมาถึงเล่มนี้กลายเป็นว่า กลมไม่มีแฉก สีเนื้อในหัวเป็นสีครามหรือสีลูกว่า ว่านนี้เป็นว่านอยู่คงคือสรรพคุณก็เหมือนกันมาแตกต่างกันที่ว่าอธิบาย ใบเพิ่มเติมจากที่3เล่มที่ผ่านมาว่าใบเหมือนเหมือนคือเหมือนนะคะ เหมือนก็คือเหมือนแต่อันนี้กลายเป็นว่า ใบกลมไม่มีแฉกเหมือนอุตพิษก็เท่ากับว่าใบอ่ะไม่เหมือน นะคะ อ่ะมาดูเล่มต่อไปกบินว่านร้อยตีสวิง ท่านพูดเอาไว้ว่า ว่านนิลพัดลักษณะลำต้นหัวเหมือนอุตพิด ถ้าผ่าหัวออกถูกแสงแดดจะเห็นเป็นพาย คล้ายกับประหลอด คือทุกเล่มนี้ก็จะบรรยายเหมือนกันสั้นยาวอาจจะต่างกันบ้างแต่ว่า ก็มีความ คล้ายกันทั้งสิ้น แต่พอมาถึงตำราอาจารย์เลื่อน พอเซิร์ชคำว่าว่านนิลพัดปุ๊บ หลุดออกไปไกลมาก เพราะบอกว่าเป็นไม้เล็กๆใบหนาเหมือนพวกคล้องสามย่านจากนารายณ์ หรือใบหูเสือ อันนี้คือหลุดไปเลยเราจะขออนุญาตไม่อ่านนะเพราะว่าดูแล้วก็รู้ว่าเป็นคนละตัวกันอย่างแน่นอนเนาะ ในตอนหลังๆล่าสุดก็จะ เรียกว่าว่านมะอาอุกันแต่ว่าก็นั่นแหละ มันก็ยังมีข้อโต้แย้งว่าตกลงจะเอาแบบใบเหมือนเปี้ย กับอุตพิดหรือว่าจะมาแยกตรงใบกลมไม่เหมือนอุตพิด ก็ ว่ากันไปเนาะค่อยๆพิจารณาดูวันนี้ก็ขอจบเรื่องว่านอินทพัฒน์หรือนิลพัฒน์แต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตาม รับชมในคลิปต่อๆไปของเราสวัสดีค่ะ